สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตทุเรียนครับพี่น้อง ทุเรียนแบบ ต่อไปนี่ ช่วงเฮารักษายอดได้แล้วใบได้แล้วต่อไปเฮาสิรักษาไรแดงนะครับพี่น้อง ว่าปีนี้ ไรแดงนี่สิบ่คือปีที่แล้วครับพี่น้อง ปีนี้ฝนตกไรแดงกับเขาครับพี่น้องมันแดดออกมันกับเขา คือปีนี้บ่ได้รอครับพี่น้องบ่ได้รอคือเก่า แต่การเฮ็ดไรแดงบ่ได้รอคือเก่าครับพี่น้อง การที่ เฮาป้องกันนะครับพี่น้อง ป้องกันไรแดงนี่บ่ได้รอเลยครับปีนี้อยู่นี่บ่ได้รอ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ มันเข้าไปแล้ว มันจังมาหายามันบ่ทันครับพี่น้อง เพราะว่าสั่นนั้นปีนี้ ฝนตกปานใดก็เข้าครับพี่น้องฝนตกแล้วมันก็แดดออกนะครับพี่น้องมันแดดจัด มันก็เข้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันไว้ครับไรแดง ไรแดงเดี๋ยวเสีย <coughs> ไรแดงใบมันสิเป็นซาๆดอกเด้อพี่น้องนี่แบบในรูปนี่แหละพี่น้องในรูปใบซาๆนี่ สังเกตเด้อพี่น้องปีนี้ไรแดงเขาบางคนกะ บางสวนกะ สีดนะครับพี่น้องสีดไรแดงนี่สีดบ่ได้สีดรอบต้นนะครับพี่น้อง อยู่นี่สีดนี่สีดทุกใบเลยครับพี่น้อง สีดให้เปียกทุกใบเลยครับ เพราะว่าสีด ยากันแมลงนี่เขาสิไปสีดฝั่งเดียวบ่ได้นะครับพี่น้อง สีดให้รอบทรงพุ่มเลยครับใบหอดใสสีดหอดหันสีดบัดทุกใบเลยครับ ครับสีดให้เปียก บ่แม่นแบบ แกงไปผิวๆสิบ่ถือเลยครับพี่น้อง กะว่าถือให้ ถือใบแล้วก็ พวกยาจับใบซอยมันก็สิเร็วครับ ก็สิป้องกันได้ ถ้าเฮาสีดแล้วเพิ่นๆจังซี่บ่ถือ กิ่งใดงาใดจังซี่มันสิเข้านะครับพี่น้องไรแดงนี่ มันเข้าแล้วตอนเฮาสีดบ่ถึงบ่ถึงนี่ครับพี่น้อง คือสีดนี่ต้องสีดรอบต้นด้วยครับ รอบใบรอบทรงพุ่มอ้อมเลยล่ะว่าง่ายๆ ถ้าเฮาสีดข้างหนึงข้างใดอีกข้างหนึงบ่สีดบ่ถึงนี่นั่นแหละครับ เข้าครับพี่น้อง แม้กระทั่งเฮาสีดบ่ถือ กิ่งข้างหนึง ก็ยังเข้าเด้อครับพี่น้องย่างสังเกตเบิ่งเด้อใบมันสิเป็นซาๆดอก มันสิมีผลตอนเฮาเอาดอกครับพี่น้อง บ่แม่นมีผลตอนเฮาเอาดอกเอาลูกนะครับสำหรับทุเรียนน้อยครับ ปรุงอาหารบ่ได้ครับปรุงอาหารบ่ได้เต็มที่อย่างแต่เขาหนักๆนี่แฮ่ง ปรุงแทบบ่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นต้องป้องกันพี่น้องไรแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ถ้ามันเฮาฉีดบ่ถึงแล้ว มันสิเข้าด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ฝั่งหนึ่งพี่น้องว่ามันเป็นจังไดครับพี่น้อง นี่ครับ มีกิ่งหนึ่งครับมีฝั่งหนึ่งครับ สีดเขาบ่ถึงครับพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆ สีดเขาบ่ถึงแล้ว เฮา ดึงสายมาแล้วเฮาบ่ได้พ่นมันทั่วนะครับพี่น้องมันสิเข้าเลยครับพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ใบมันสีซาๆเลยครับพี่น้อง ซาๆขาวๆเด้อพี่น้อง ซาๆขาวครับใบสีบ่เขียวเข้มนะครับพี่น้อง ใบสีบ่เขียวเข้มด้านในเข่าครับ ใบสีบ่เขียวเข้มนี่ครับมันเข่า บางทีเข่าหนักๆนี่กะ สีแบบโอ้ใบมนออกๆเลยครับพี่น้อง ทั้งเคาะแสงกับบ่ได้ครับนี่แหละปัญหาได้แดงครับพี่น้อง เขาก็คักนี่ ใบซาๆเลยครับพี่น้องใบก็สิบ่เข้มดอก ด้านไหนเขาสีดบ่ถึงครับพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตนะครับพี่น้อง ถ้าฟังได้เขาสีดบ่ถึงนี่เบิ่งไกลๆนี่นะครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆนี่ใบมันสีซาๆดอกนี่มันสีดป้องกันท่านครับ บ่เข่าครับ ถ้าใบได้มันเข่านี่อยู่นี่สีดแบบ คือสีดพวกกัน ยากันแมลงนี่ถือว่าสีดแบบละเอียดนะครับพี่น้อง คือสีดบ่ละเอียดบ่ได้ครับเขาสิไปสีดฟังได้ฟังหนึงนี่ใบฟังหนึง บ่ถือยานี่บ่ได้เลยครับ ถ้าสิสีดแบบลักษณะแบบนั้นสีดฮอร์โมนบ่เป็นหยังครับ พวกฮอร์โมนพวกอาหารเสริมครับสีดจังได๋ก็ได้ครับพี่น้อง ผิวเขาใต้ต้นเขาถึงซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็ได้ครับแต่สำหรับยาบ่ได้ครับพี่น้อง พวกยากันแมลง บ่ได้เลยครับพี่น้อง ยากันแมลงนี่ต้องละเอียดครับพี่น้อง นี่ครับไรแดงมันสีขาวเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ใบสีบ่เข้มนะครับซาๆขาวๆบางใบมันเข่าดังหนักนี่มันสีซากว่านี้นะครับแนมเบื้องนี่ขาวโลกเลยนะครับพี่น้องโมน ใบสีสังเคราะห์แสงกับบ่ได้ครับไรแดงครับ นี่แหละครับพี่น้องใบสีซาๆเริ่มเข่า เพราะฉะนั้นเขาต้องป้องกันครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเข่าหนักๆแล้ว ก็เอาหญ้าครับพี่น้อง เพราะว่าใบเขาต้องเฮ็ด ให้สมบูรณ์นะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงไหนก็ได้ครับคือให้ใบสมบูรณ์บ่ให้อย่าให้มีตัวนี้เขา ถ้าเขาตัวนี้กับผลเสีย ครับไรแดง ที่แรกกับเชื้อจักจั่นเขารักษาหยอดง่ายสิ มันสิเขาคนละส่วงเลยหรอกครับพี่น้อง บางครั้งมันมีใบเกียใบอ่อนกับสีผสมพร้อมกันเลยครับนี่ใบนี่ครับ เห็นบ่ ใบซาซาใบสีบ่เข้มนะครับพี่น้อง ปกติครับพี่น้องฝนตก บ่อยๆนี่ปัญหาไรแดงสิบ่มีเด้ ตามที่อันนั้น ผ่านมาครับแต่ว่าปีนี้ บ่เป็นสันเลยครับพี่น้อง ฝนตกแดดออกอากาศร้อนปีนี้ คืออยู่สวนปีนี้ครับพี่น้องพ่นป้องกันตลอดครับ เพียจักจั่นเพียไฟไล่แดงครับพ่น คู่กันครับพี่น้อง บ่สั่นบ่ได้ครับ ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับเพราะว่า ทุเรียนเฮานี่ใบที่สองนะครับพี่น้องนี่เพิ่นใบที่สอง ใบที่สองกำลังสีเข้มครับ ใบที่สองเขียวๆนี่นะครับนี่ ใบที่สองเริ่มเขียวแล้วครับ นี่ก็คือว่าการสะสมอาหารมันบ่ทันได้พอครับม่วนนี่กำลังสิสะสมอาหาร ถ้ามันเข้มกว่านี้ มันก็สิสะสมอาหารตอนนี้มันดึงอาหารไปให้ใบเข้มนะครับพี่น้อง การปรุงอาหาร ถ้าใบเฮาเข้มแบบ ใบม่วนนี่ครับพี่น้องนี่ถือว่ามันสะสมอาหารได้ ดีแล้วนี่ก็คือสะสมอาหาร บางครั้งปุ๋ยเฮา633 824ปุ๋ยทั่วไปนะครับพี่น้อง กะขาดบ่ได้กะ อะมิโนโปรตีนแคลเซียมโบรอนกะสีครับพี่น้องแต่ว่าถ้าใบเฮาเข้มก็แสดงว่าใบเฮาสมบูรณ์ การสะสมอาหารเฮ็ดให้ใบเข้มนี่ล่ะ สีทั้งใบก็อยู่นี่สี อะมิโนโปรตีนแคลเซียมโบรอนคือกันครับสีครับใบใหญ่ใบยาวนะครับเบิ่งครับ ผู้ลงคนก็ว่าใบที่สองให้ใบน้อย มันก็หลายทฤษฎีนะครับพี่น้องอยู่นี่ก็อาศัยใบ ใหญ่ใบยาวดีที่สุดครับพี่น้อง นี่ต่อไปนี่เฮาก็ป้องกันนี่แหละครับใบม่วนป้องกันไรแดงครับพี่น้อง ใบเริ่มเขียวเข้ม ใบเริ่มสีเขียว ไรแดงก็สีเข่าครับพี่น้อง แบบนี้ก็เข่าครับพี่น้องถ้ามันหลายเข่าครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือรักษาให้ได้ครับไรแดง ช่วงนี้ครับเป็นไรแดงกับพยายามใส่ยาจับใบครับพี่น้องซอยเพราะว่าฝนมันตก บ่อยผู้ใดสิเอาอยู่เอาท่านครับ แล้วแต่เคล็ดลับแต่ละคนนะครับพี่น้องปุ๋ยก็ บ่มีตายโตครับ ผู้ลางคนก็ว่า824ใส่ ก็ สะสมอาหาร ผู้ลางคนก็บ่ใส่ มันก็อธิบายยากครับพี่น้องการเฮ็ดทุเรียนครับ สิ่สำคัญบ่สำคัญทุเรียน เฮ็ดให้ใบให้ได้ครับรักษาเพียจักจั่นเพียไฟไรแดงให้ได้นี่นะครับปัญหาหลักครับ ม้วนอื่น เฮ็ดใบให้งามใบเขียวเข้มมันก็เป็นตัวเสริมครับ พวกอาหารเสริมพวกปุ๋ยเกล็ดราไปครับพี่น้อง นี่แล้วเสียเบิ้งอีกต้นหนึ่งต้นน้อยๆนี่ครับไรแดงนี่ ครับ ใบสีม่วงโลกๆได้เลยครับพี่น้องนี่ ใบสีม่วงโลกๆเห็นบ่ใบมนๆนี่ครับพี่น้อง นี่ล่ะ ไรแดง ใบมนๆไรแดง ใบมนๆแล้วก็ปรุงอาหารบ่ได้เลยครับ ปรุงอาหารก็บ่ได้เต็มที่ บานใบต่อไปนี่ก็ม้วนนี่ครับจะให้เข่าถ้าเข่าก็สิแบบเดียวกันนี่ครับม้วน ถ้าเข่านักๆกัด ใบหลวงนะครับพี่น้องนี่แหละ การรักษาไรแดงใบหลวง ไรแดงสำคัญครับพี่น้องหลังจากใบแก่ใบเขียวเข้มแล้ว เราต้องคุ้มให้ได้รักษาให้ได้ ครับทุเรียนนี่ ถ้ารักษาแมลง3อย่างได้นี่ ง่ายที่สุดแหละครับ ม่วน แม่งจ้อใบกับว่าวันไหนครับนอนพี่เสียกับว่าวันไหนครับ ปัญหาหลักก็คืออันดับแรกเพียจักจั่นเพียไฟ ไรแดงครับ3อย่างนี่ครับอยู่นี่สิเน้นโดน3อย่างนี่ครับ ที่สุดเลยครับสำหรับทุเรียน ออกยอดใหม่ๆก็รักษาเพียจักจั่น ให้ได้เพียไฟ ดูดน้ำเลี้ยง ไรแดงก็สิมาใบแก่นะครับพี่น้องนี่ ครับเป็นยอดออกมาสิครับ ถือว่าพ้นวิกฤตจากเพียจักจั่นแล้วครับนี่ ถ้ายอดบ่ยาวออกมาบิดๆงอๆนั่นแหละครับเพียจักจั่นดูดน้ำเลี้ยง ครับใบม่วนนี่แก่เขียวเข้มก็สิ กวดโค่นนะครับพี่น้องมัน กวดโค่น กวดโค่นถ้า มันก็อยู่น้ำฝ่าฝนน้ำนะครับพี่น้อง ถ้าฝ่าฝนบ่เป็นใจถ้าฝนตกถือจังว่าเฮาถอยหน้ามันก็ อาจสิเป็นยอดนะครับบ่เป็นดอกนี่ล่ะ ปัญหาทุเรียน เดิงฝ่าอากาศน้ำครับอยู่นี่บ่ได้โสบสารครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ด บ่ได้โสบครับเฮ็ดธรรมดาครับพี่น้อง เฮ็ดธรรมดา เฮ็ดใบเฮา งามสิสุบสมบูรณ์แก่เขียวเข้มต่อไปเฮาก็ กวดโค่นถอยน้ำนี่นะครับ พวกโสบสารในบ้านนี่ คิดจะเฮ็ดนะครับพี่น้องบ่เฮ็ดก็เฮ็ดธรรมดานี่นะครับพี่น้องทุเรียนธรรมดา เฮ็ดเบิ่งครับ เฮ็ด โสบสารผู้เฮ็ดเก่งกะแล้วแต่นะครับผู้เฮ็ดบ่เก่งกะ มันก็หลายสูตรนะครับพี่น้อง การเฮ็ดทุเรียน ลางคนก็โสบสาร ผู้ลงคนก็เฮ็ดธรรมดาครับพี่น้องแล้วแต่สูตรไผสูตรมันบ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้อง ปัญหาหลักของทุเรียนสวนข้าวซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ ทุกคลิปก็สิลงพยายาม รักษาใบให้ได้ครับเพียจักจั่น เพียจักจั่นเพียไฟไรแดงนี่ครับเห็นบ่เพียจักจั่นเขาจะเสียพี่น้องเมืองอีบอบหนึ่ง นี่ลักษณะแบบนี้เพียจักจั่นเขาครับนี่ บ่มีหยังครับบ่แม่นยาบ่แม่นสี ปุ๋ยพิษยาพิษบ่แม่นครับงอๆวิดๆนี่เสียจักจั่นครับ ใบออกมาก็สิบ่สมบูรณ์ครับนี่มันฝนตกจังซี่นะ เอาสีดได้บ่ได้แน่ครับ การสีด พวกเพียจักจั่นเพียไฟไรแดงพี่น้อง เห็นว่ามันสูง7 เมตรนี่ใส่เครื่องลากสายนะครับพ่น นี่แหละสูง6 เมตร7 เมตร คือสีดนี่ เปลืองครับเดี๋ยวอธิบายฟัง สีฮอร์โมนครับอยู่นี่สีฮอร์โมนทุเรียนนี่40กว่าเกือบ50ครับสีฮอร์โมนนี่200 ลิตรทั่วครับอาหารเสริมพวกแคลเซียมโบรอนนี่ครับ แต่ว่าฉีดยานี่ครับ2 เท่าของฉีดฮอร์โมนครับพี่น้องเกือบ2 เท่า เกือบ2 เท่า เพราะว่า พี่น้องก็ถามอยู่ว่าฉีดไรแดงคือฉีดอยู่ถ้าเฮาฉีด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งบ่ถืกนั่นบ่อยู่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้องไปสังเกตเบิ่งใบที่สวนเฮา ไปสังเกตเบิ่งใบในสวนเฮาฝั่งใดเฮาฉีดไปแล้วเฮาอาจสิบ่ดึงสายไปหรือบ่พ่นให้มันเปียกนะครับพี่น้องบ่พ่นให้ถืกทั่วใบนะครับ มันสิเป็นซ่าๆนะครับพี่น้อง คืออยู่นี่นี่ฉีด ดึงสายรอบต้นเลยครับให้เปียกเบิดเลยครับคือฉีดยา เพราะว่าถ้าเฮาผ่านไปแล้วก็มันก็เข้าแล้วก็ เข้าแล้วเข้าเลยนะครับของไรแดงใบมันนี่ ต่อไปมันก็สิไป ออกดอกมากก็สิเลี้ยงลูกเลี้ยง ดอกไปที่ครับพี่น้องนี่ละคือปัญหา ฉีดทุกครั้งพวก เพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยจักจั่นเน้นเลยครับพี่น้องให้รอบต้นเลยครับให้รอบบางครั้งนี่ทางเขาใต้ต้นก่อนก็มีครับ ฉีดเข้าไปใต้ต้นรอบใต้ต้นก่อนไล่ไทย ใต้ท้องกิ่งงามันมีแขนงสีดเข้าไปก่อนครับแล้วก็ยังมาสีดข้างนอกนะครับ อยู่นี่ก็คือสีดให้ ละเอียดและก็เพียนนะครับเขาเอิ้นว่าสีดให้ทั่วถึง พวก บริษัทมันบ่อยู่ครับพี่น้องเฮาสีดฝั่งใดฝั่งหนึ่งล่มมากครับ เฮาล่มมากก็หยุดนะครับพี่น้องมื้อใดเฮาสีดนี่ ให้ล่มนิ่งๆนี่สีดง่ายที่สุดครับคือมื้อนี้นี่ อากาศแบบนี้ ลมนิ่งไงครับแต่ว่าก็บ่ได้สีดหรอกแต่ว่าสีดไปแล้ว นี่มื้อนี้คือจังซี่ครับสีดง่ายครับ ใบบ่ตีง ลมบ่มานี่โอ้สีดง่ายครับแล้วก็บ่เปลืองยานำ แล้วก็คนสีดก็ง่ายครับพี่น้องพยายามสีดมื้อใดให้ บ่มีลมเวลาบ่ลมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ปัญหาหลักของทุเรียน ต่อไปครับสำหรับทุเรียนเฮาสิเอาดอกนี่ล่ะใบให้สมบูรณ์อย่าให้มีพวก ไรแดงเข้า ไรแดงเข้าผลเสียก็สิ ปรุงอาหารบ่ได้เต็มที่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็คือใบสองครับพี่น้อง นี่ใบสองเริ่มเข้ม ถ้าเข้มใบสองเข้มก็เริ่มตัน ก็สิกวาดโค่นตัดหญ้ากวาดโค่นครับแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ได้หดสวนหรอกครับ ประมาณ สิเข้า2 เดือนแล้วครับบ่ได้หด มันตกโพดตกโพนะครับตกจนยอดทุเรียนบางครั้งจนยอดเปียครับพี่น้อง ถ้ายอดได้มันออกบางครั้งก็ยอดเปียก็มีส่วนครับมันบ่เห็นแดดมันตกดีหลายครับ ครับ เกษตรทฤษฎีก็มาอัปเดตเกี่ยวกับ ไรแดงครับรักษาใบให้ได้นะครับช่วงนี้ สำหรับทุเรียนครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดชุด1ชุด2แล้วเฮารักษาใบบ่ได้ ถ้าเฮาสิเฮ็ดชุด3อีก มันก็สิล่าช้าไปอีกเด้ครับ รอบหนึ่งก็45 50มื้อบางเที่ยก็60มื้อบ่ได้ครับแต่ละรอบ คือรักษาชุดที่2นี่ถ้าเป็นไปได้ครับพี่น้อง ถ้ามันอากาศเป็นใจเนี่ยก็สิเฮ็ด ดึงยอดพร้อมดอกนะครับพี่น้องเฮ็ดดอกแล้วก็สิเอายอดออกมานำก็บ่ฮู้ว่าปีนี้สิเฮ็ดได้บ่ครับพี่น้อง คอยติดตามกันได้ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ